สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับมาทำแนวทางลาวพัฒนานะครับ อีก2แนวทางนะครับ ก็เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ ซึ่ง เป็นสูตรที่เลขชนกันแล้วมานะครับ ก็ในงวดนี้จะชน หรือไม่ชนนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นนะครับ แล้วจะมาหรือไม่มานะครับ ย้ำนะครับ เป็นการคำนวณย้อนหลังนะครับ เริ่มจากสูตรแรกก่อนนะครับ ส่วนมากสูตร2สูตรนี้นะครับ จะมาที่10หน่วยบนนะครับ วิธีคิดสูตรที่1นะครับ ใช้หลักแสน1ครั้งนะครับ บวกด้วยหลักหน่วย2ครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ จะนำเฉพาะหลักหน่วยนะครับว่าเป็นเลขเด่นตัวที่1นะครับ และบวกเพิ่ม5แต้มนะครับ สูตรที่2ก็เหมือนกันนะครับ เราจะใช้หลัก10 1ครั้งนะครับ หลักหน่วย2ครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็นำเฉพาะหลักหน่วยเป็นเลขเด่นตัวที่1ระบุเพิ่ม5แต้มเหมือนกันนะครับ <coughs> เขียนผิดตำแหน่งนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ เริ่มคำนวณกันนะครับ งวดแรกนะครับ039456นะครับ แสนบวกหน่วยนะครับ0บวก6ขออภัยครับ0บวก2นะครับ ผมบวกรวมแต้มไว้แล้วนะครับ0บวก2นะครับเป็น2จากนั้น5แต้มนะครับเป็น7นะครับ สูตรที่2นะครับ5บวก2นะครับ5บวก2เป็น7เราได้7กับ2นะครับวันนี้ชนกันที่2กับ7นะครับผลรางวัลออก นะครับเขียนตัวชนนะครับ ชน2 7ผลรางวัลออก152นะครับ ก็มาที่เลข2นะครับ นี่นะครับเป็นสูตรตัวชนนะครับ นี่เป็นผลแล้วกันนะครับ1 5 2ย้ำนะครับมา10หน่วยบนนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ มาที่หลักหน่วยนะครับเลข2 งวดต่อมานะครับ5บวก4เป็น9นะครับ ให้9กับ4นะครับ สูตรที่2นะครับ5บวก4เป็น9 9กับ4นะครับ ส่วน4 9นะครับ ผลรางวัลออก509ก็มาที่เลข9หลักหน่วยบนนะครับ งวดต่อมานะครับ5บวก8นะครับ เป็น3 3กับ8นะครับ สูตรที่2นะครับ0บวก8นะครับ8กับ3นะครับชนกันที่3กับ8ผลรางวัลออก480นะครับ วันนี้มาหลัก10นะครับเลข8งวดต่อมานะครับ3บวก0นะครับเป็น3กับ8นะครับ แล้วก็8บวก0เป็น8กับ3นะครับ คนที่3กับ8เหมือนเดิมนะครับ ผลรางวัลออก918ออก8มาหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ6บวก6นะครับเป็น2ได้2กับ7นะครับ แล้วก็1บวก6นะครับได้7กับ2นะครับ เป็นที่2กับ7ผลรางวัลออก677นะครับ มา10หน่วยนะครับ7 งวดที่จะถึงนะครับ9บวก4นะครับ เป็น3กับ8นะครับ แล้วก็7บวก4เป็น1กับ6นะครับงวดนี้ไม่ชนนะครับ ก็ลองจับประกบก่อนนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับสูตรแรกนะครับไม่ชนนะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรที่2กันบ้างนะครับ จำนะครับเป็นสูตรตัวชนนะครับแต่งวดที่จะลงมันไม่ชนนะครับ สูตรที่2นะครับมาได้บนล่างนะครับ ก็ วิธีคิดสูตรที่1นะครับใช้หลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะครับบวก3คงที่นะครับ สูตรที่2ใช้หลักร้อยหลักสิบ3ครั้งนะครับหลักหน่วย1ครั้ง ก็มาคำนวณกันครับ งวดแรกเหมือนกันนะครับ0บวก3เป็น3นะครับ3บวก9เป็น2 2บวก3คงที่นะครับ ได้5นะครับและ6สูตรที่2นะครับ4บวก5เป็น9 9บวก6นะครับ เป็น5กับ6นะครับ เป็น5 6นะครับ ผลรางวัลออก152นะครับ91เราใช้หมดนะครับ ก็มาที่เลข5นะครับ อ๋อสมุดไม่สวยนะเดี๋ยวผมปรับใหม่กันครับ งวดต่อมาครับ5บวก2เป็น7 7บวก9เป็น6นะครับ6บวก3เป็น9กับ0สูตรที่2นะครับ1บวก5เป็น6 6บวก2เป็น8นะครับ ได้8กับ9นะครับ ผลรางวัลออก509นะครับชนกันตัวเดียวที่เลข9นะครับ50935นะครับ ต่อมานะครับ5บวก2เป็น7 7บวก3เป็น0นะครับ0บวก3คงที่ได้3กับ4สูตรที่2นะครับ5บวก0เป็น5 5บวก9คงที่นะครับได้4กับ5นะครับ ทำกันตัวเดียวที่เลข4นะครับ ร้อนออก4 8 0 7 4นะครับ มาร้อยมาหน่วยล่างนะครับ งวดต่อมานะครับ3บวก6เป็น9 9บวก7เป็น6 6บวก3คงที่9กับ0สูตรที่2นะครับ4บวก4เป็น8นะครับ8บวก0เป็น8นะครับได้8กับ9นะครับ ส่วนกันตัวเดียวที่เลข9นะครับ ผลวันออก9 1 8 4 9นะครับ งวดต่อมานะครับ6บวก8เป็น4 4บวก4เป็น8นะครับ8บวก3คงที่ได้1กับ2นะครับ สูตรที่2นะครับ9บวก3เป็น2 2บวก8คงที่นะครับ เป็น0กับ1นะครับส่วนกันตัวเดียวที่เลข1นะครับ ผลรางวัลออก6 7 7 1 6นะครับ ครับทีนี้ มาดูกันในงวดประจำวันที่27นะครับ สูตรแรกนะครับ9บวก8นะครับเป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก3คงที่นะครับ ได้1กับ2นะครับ สูตรที่2นะครับ6บวก1นะครับเป็น7 7บวก7เป็น4กับ5นะครับ งวดนี้ไม่ชนนะครับ ก็จับไปตามสูตรนะครับ 14 15 24 25นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ สูตรจะเดินต่อหรือไม่นะครับจะมาคู่กันได้ไหมนะครับหรือว่าจะไม่มาเลยทั้งสองสูตรนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นนะครับ ในงวดประจำวันที่27ตุลาคมนะครับเวลา สองทุ่มครึ่ง นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ